สวัสดีครับพี่พี่โฟกัสใช่ครับที่น้องโฟกัสต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะวันนี้จะพามาดูรถหล่อๆคันหนึ่งนะครับวันนี้เป็นในส่วนของตัว Everest ที่เป็นรุ่นท็อปสุดที่ขายต่างประเทศด้วยนะครับแน่นอนครับ Everest นั่นก็เป็น Platinum วี ซิกซ์ Turbo นั่นเองก่อนหนึ่งไปชมรอบคันกันก่อนเลยครับพี่ๆคันนี้คือ Everest Platinum วี ซิกซ์ Turbo อย่างที่บอกไปเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับสองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรหล่อสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะฮะ จัดองค์ทรงเครื่องแต่งเต็มด้วยชุดแต่งชุดโหลดรอบคันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูพี่ๆไปดูทีละจุดเลยส่วนคันนี้มีอะไรในสองตัวรถบ้างแน่นอนครับ ครบนะฮะ มี Memory Seat เบาะจำได้ สาม ระดับนะครับเกียร์ shifter ไฟฟ้า สิบ speed พวงมาลัยสามารถปล่อยความร้อนได้ แล้วก็เบาะมีปล่อยลมเย็นเพื่อป้องกันหลังเปียกก็มีนะครับส่วนระบบขับขับเคลื่อนและก็ในเรื่องของตัวระบบช่วยเหลือเครื่องต่างๆ มีเหมือนรุ่นน้องเลย และที่สำคัญที่สุดคันนี้คือมี Full Time four Wheel Drive นะครับ อ่ะมาดูความหล่อก่อน คันนี้คือสีดำ Absolute Black นะครับ Absolute Black อย่างที่อาร์ตบอกไปในหลายหลายท่านเห็นแล้วว่า ทุกคลิปที่เป็นสีดำนะครับ จะแนะนำนี่เลยครับ การ wrap ฟิล์มใสนะครับ เพื่อความฉ่ำเงาวาวจนตาแตกแบบนี้นะครับ ใช้งบประมาณเพียงไม่เยอะครับพี่ๆนะครับ เพื่ออายุของตัวรถอยู่กับเราที่นานขึ้นนะครับ แนะนำให้ทำฟิล์มใสกันรอยแบบนี้นะครับ เพราะว่าอายุการรับประกันเนี่ยมี ห้า ปี เจ็ด ปีนะครับ สองร้อยสิบห้า ไมครอน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไมครอน ขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบได้เลยว่าอยากได้แบบไหนบอกอาร์ตเดี๋ยวจัดให้ได้เลยนะครับพี่ๆ แพลตินัมนะครับจะมีตัวหนังสือคำว่าแพลตินัมแบบนี้หน้าหน้ารถเขานะครับเป็นตัวหนังสือที่ทำมาจากทองคำขาวไม่ใช่ <laughs> สีทองคำขาวที่อาร์ตชอบเรียกว่าสีทองคำขาวเพราะว่ามันเป็นสีออก แพลตินัมนั่นเองนะครับเป็นสีที่ออกเงินเงินบอลๆหน่อยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นงานของ Raptor วี หก นะครับทำเป็นสีดำเงาเพื่อคุมโทน All Black นะครับเป็นดำเงาทั้งคันเลยนะพร้อมด้วยไฟ mini แอล อี ดี สาม จุดนะครับเป็นสีขาวทำงานเข้าคู่กับไฟ C-clamp นะครับไฟ C-clamp ก็ ใส่ครอบไฟหน้า พร้อม wrap ไฟสีชาเพื่อคุมโทนให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไฟหน้าก็มีความชาญฉลาดเนาะไฟ Matrix แอล อี ดี ที่มีความฉลาดหาแสงเองได้หาความมืดเองได้นะครับปิดเปิดเองอัตโนมัติด้วยด้วยเช่นกันนะครับ กล้องด้านหน้า สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีกล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลัง เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่มีเรดาร์ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ขับตามคันหน้าเบรกตามคันหน้าให้เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เสริมแต่งหล่อด้วยชุดแต่งจากด้านหน้าจาก เอ เค ซี เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมีไฟ Daytime Running Light นะครับติดด้านข้างนะครับเพื่อให้พี่ๆเนี่ย ดูหล่อและดูดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจมีไฟเลี้ยวหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ๆดูนะผมไม่รู้ว่ามันมีไฟเลี้ยวหรือเปล่า นะทำมาสามคันแล้วแต่ลืมดูว่ามันติดไฟเลี้ยวด้วยหรือเปล่าให้พี่ๆดูไปพร้อมๆกันเลย ติดไหมเอ่ย ไม่ติดน้องไม่ได้ต่อไฟเลี้ยวเสียดายน่าจะต่อไฟเลี้ยวให้มันเหมือนกับรถของบางค่ายที่เขาทำเป็นไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้กับทีม เอ เค ซี เขาให้ทราบว่าถ้าพี่ใส่ไฟเลี้ยวด้วยดูมันจะหล่อมากเลยนะครับ ด้านข้างครับพี่ๆด้านข้างก็แน่นอนครับ จัดทรงสุลต่านคันนี้เป็นรถลืมบอกว่ามันเป็นของรถของกำนันจินะครับอขออนุญาตท่านกำนันนะครับ ขอทำรีวิวหน่อยนะครับ มาครึ่งคันแล้วค่อยมาขออนุญาตนะฮะ คันนี้นะครับ ท่านกำนันก็เลยบอกว่าขอเป็นชุดสุลต่านให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งหน่อยนะครับ ก็ใส่ชุดโหลดจาก Profender พร้อมปีกนกปรับองศา เพื่อทำให้มุม camber caster เนี่ยมันล้อมันสัมผัสถนนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพื่อชดเชยการกินหน้ายางนะครับ แล้วก็ทำให้องศาของการขับขี่นั้นดียิ่งขึ้น เปลี่ยนล้อแม็กจากล้อเดิมขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใส่ให้มันเล็กลงหน่อยขอบ ยี่สิบ ดีกว่านะครับ เพราะว่าขอบ ยี่สิบเอ็ด มันหาได้ง่ายแหละตอนนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของ การตลาดแล้วก็เราอยู่ในกรุงเทพมหานครมันก็ยางหาไม่ได้ยากหรอกแต่ราคานี่เอาเรื่องนะครับ ยางขอบ ยี่สิบเอ็ด นี่เอาเรื่องเลยนะครับ บอกเลยนะ ทางกำนันก็เลยบอกว่าขอเป็นขอบ ยี่สิบ ก็พอนะง่ายๆ หายางใส่สบายๆก็นี่เลยครับ ยางของสุลต่านเราก็ Toyota Open Country นะยาง Rocket Terrain นะครับ ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้เลยล้อแม็กก้านยอดนิยมนะก้านวายแบบนี้แหละนะครับเพื่อเอาไว้โชว์ตัวที่อยู่ด้านในนะครับกับ ชุดเบรก custom นะรุ่น ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับทำสี เขียวนะครับ ส่วนสีสีเนี่ย สามารถสั่งได้นะครับตามความต้องการเลยพี่ๆอยากได้สีไหน เขียวเหลืองแดงส้มดำอะไรทำได้หมดนะครับ พร้อมกับชุดจานชุดจานเบรกเป็นชุดจาน high carbon เป็นตัวรุ่นของเขาโดยตรงเลย แล้วก็มาตัดตรงกลางออกแล้วใส่ hub เพื่อแปลงให้เข้ากับตัว หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด รูอ่ะรูหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ เลือกได้ตามความต้องการนะครับ ส่วน hub ก็เลือกสีดำสีทองสีแดงอะไรขึ้นอยู่กับพี่ๆเลยนะครับตามความชอบนะฮะ ทำให้รถมันดูหล่อแล้วก็เป็นสุลต่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กิมมิคของเขาก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับว่า วี หก ในตรงตัวครีบระบายความร้อนพร้อมกับตัว สีเงินนะครับ สีเงินที่เป็นทองคำขาวนะครับ แต่ว่า เก็บงานบางอย่างรายละเอียดเก็บออกไปนะครับ ส่วนระบบช่วยเหลือความปลอดภัยมีครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Blind Spot แล้วก็ ไฟ Welcome Light นะครับ ด้านท้ายก็เพิ่มความหล่อด้วยนี่เลยครับ ชุดท่อคู่ออกข้างงาน Akrapovic นะครับ จริงๆเป็นงานของ เจ ที ซี นะครับ แต่ว่าใส่ปลายของ Akrapovic เพื่อให้มันดูมีคลาสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เสียงก็ไม่โวยวายนะพี่ๆนะ ตามมาตรฐานกำหนดเลยไม่เกิน เก้าสิบสองจุดห้า เดซิเบลแน่นอนนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ วี หก เนี่ย เสียงเครื่องมันเงียบมากนะครับ นุ่มเงียบแล้วก็ออกแนวผู้ดี เพราะว่ามันมาจากเกาะอังกฤษนั่นเองครับ ก็ออกแนวสไตล์ผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะครับ ไม่ได้โวยวายมาก แล้วก็แรงสั่นสะเทือนค่อนข้างสมดุลนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ใส่เป็นงาน เอ เค ซี เหมือนเดิมแหละ แต่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็เวอร์ชันสามเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนี่ก็ใส่ไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมๆที่มี signature อยู่แล้วพร้อมกับ wrap ฟิล์มสีชาให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเติมใดๆนะครับ ก็แค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับสำหรับการจัดทรงสุลต่านไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้สุลต่านแบบนี้สุลต่านมาท่าน สำหรับพี่ๆที่อยากจะจัดทรงสุลต่านแบบนี้นะครับ สามารถทักมาพูดคุยกับอาร์ตได้เลยนะครับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หรือจะเป็น Ranger นะครับกับสไตล์ออฟโรดก็สามารถจัดแต่งได้นะครับพี่ๆทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน อยากได้โปรโมชั่นใดนะครับ หรืออยากจะเข้ามาลอง test drive ที่นี่นะครับอาร์ตอยู่ที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งสี่ปีซ้อนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง ทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆทุกปัญหาอาร์ตช่วยเคลียร์ให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ ลืมฝากกดไลค์กดแชร์